สวัสดีจ้า แม่น้องเนยจะพามาเบิ่งต้นคาวตอง ปลูกใส่กระถางเนาะจ้ะ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นจึงงามแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เรามีต้นคาวตองเนาะจ้ะ ที่แรกเพิ่นจะบ่งามเนาะจ้ะ ถ้ายอดใดเพิ่นบ่งาม เราหักออกเนาะจ้ะพี่น้อง เราหักออก ประมาณนี้จ้ะ เพิ่นเหลืองเหลือง เราก็หักออกเนาะจ้ะ หักออกหักออก ถ้าในกระถางนี้เพิ่นบ่งามจักต้นเลย เราก็หักออกให้หมดเลยจ้ะ เด็ดออกให้หมด บ่จำตอดอกจ้ะ ประมาณยังสอง สองข้อมือนี่จ้ะ เราก็เด็ดออก ตัดออก เอากรรไกรตัดเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเคมี ใส่ ใส่ขี้งัว อีกบ่โดนเพิ่นก็งามแบบนี้จ้ะ เพิ่นก็ขึ้นมางามเลยจ้ะ ขึ้นมางามสวยแบบนี้เลยจ้ะ จ้ะ มีแต่ใบใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง มีแต่ใบใหญ่ๆ นี่จ้ะ ทางใน ทางในนะจ้ะ ทางในเพิ่นจะบ่ค่อยงาม เราก็เด็ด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 ออกเลยจ้ะ เพิ่นจะขึ้นมางามแบบนี้จ้ะ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวจ้ะ เพิ่งใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเพิ่นก็ขึ้นมางามเลยจ้ะ เพิ่นจะดูแลง่ายจ้ะ ไปกินกับลาบจ้ะ กินกับลาบ กินกับลาบ ลาบปลา ลาบเนื้อจ้ะ ลาบหมู กับป่นจ้ะ เพิ่นจะมีรสออกส้มๆหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ วิธีการแบบนี้ทำได้ตลอดจ้ะ ถ้าเพิ่นบ่งามเราก็เฮ็ดแบบนี้เหมือนเดิมจ้ะ คือเด็ดออก เด็ดยอดเพิ่นออก แล้วเพิ่นจะป่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจะป่งใหม่ออกมางามงามจ้ะ อย่าปล่อยให้เพิ่นขี้ร้ายเด้อจ้ะเด้อ ป่งใหม่ออกมางามงามเพิ่นสิทั่งยอดใหม่จ้ะ แล้วจะได้เก็บกินตลอดเลยจ้ะ แค่กระถางเดียว กินก็บ่เบิดพี่น้อง กินบ่เบิดเลย งามงามงามค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่น้องเนยขอจบเพียงแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องเนยแหน่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ